เดินมาตรงนี้แล้วจะวางรูปปั้นวางหุ่นกันไปกระแทกไปหนึ่งครับแล้วกระแทกครั้งที่สองแล้วจังหวะนี้บิงพร้อมจะใช้งานแล้วบิงเข้ามาแล้วตีจังหวะนี้แล้วมันไม่โดนครับเอาละฮะเมอร์เซเดอรี่เข้ามาใกล้ๆแล้วโดนตีไปอีกหนึ่งแผลฮะอยู่ใกล้ๆอาจจะต้องวัดดวงดึงขึ้นมาก่อนแล้วครับดึงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วโดนสับไปหนึ่งครับแล้วตรงนี้ต้องตีซับไปก่อนครับ เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่ในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับคลิปคลิปนี้เราจะทำการรีวิว skin ใหม่ล่าสุดของกาลาเทียที่มีชื่อว่า mary ฮะโดยรูปร่างหน้าตาของเธอจะเป็นสาวน้อยผู้สะสวยฮะมีการถักเปียไว้ด้านข้างด้วยชุดที่เธอสวมใส่เป็นชุดสีแดงตัดด้วยดำแล้วก็มีขีบสีทองอยู่ด้วยนั่นเองฮะเธอจะนั่งอยู่บนรถเข็นวีลแชร์แล้วก็จะมีทางด้านของเหมือนมีดแกะสลักฮะอยู่ที่มือขวาของเธอนั่นเองนะครับผมนี่คือรูปร่างหน้าตาของเธอฮะส่วนอุปกรณ์ของเขาฮะที่เป็นรูปปั้นฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยซึ่งอันหนึงเนี่ยจะเป็นเหมือนรูปปั้นธรรมดาอีกอันหนึงจะเป็นเหมือนที่คุมขังนั่นเองนะครับผมและนี่คือรูปร่างหน้าตาของเขาฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่าฮะ เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายไม่ว่าจะเป็นรถเข็นของเธอรวมถึงตัวของเธอด้วยฮะ ก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเราหาทางด้านของราชาฝ่ายตรงข้ามกันก่อนฮะวันนี้เรามาทำการรีวิวกันในโหมดทารอตนั่นเองครับ และยังคงเหลืออีกสอง skin ก็คือคาร์บอยฮะแล้วก็เจ้าล้อแตกฮะเป็น skin ทองฮะเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวตามลำดับเรื่อยๆแล้วกันฮะตรงนี้ไล่กันมามีตีเนตัสเกิดขึ้นฮะ skill หูจะเจอกับใครแล้วเหมือนจะเจอกับเอนชาเต้ตีไปจังหวะนี้ยังไม่โดนครับกาลาเทียพยายามที่จะวางหุ่นแล้วหุ่นกระแทกไปหนึ่งไล่มาตรงนี้โดนสับไปก่อนครับ อยู่ในแผงไม้ฮะวางหุ่นเพิ่มเติมกันไปแล้วยังไม่โดน ไล่กันมาแบบใกล้ๆจังหวะนี้แล้วหวดที่ไปอีกหนึ่งทีเอาละฮะบาดเจ็บกันไปแล้วเหมือนจะเห็นออร่าของราชาฝ่ายตรงข้ามแล้วด้วยครับ เดินเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อจะไล่ราชากันก่อนครับสำหรับ mobydick ไล่กันมาฮะระหว่างเล่นกันอยู่ก็เพื่อนๆลองดูทางด้านของ skin กันด้วยฮะ จะได้ตัดสินใจว่าว่าจะไปสุ่มหรือไม่สุ่มกันดีแล้วอยู่ใกล้ๆจังหวะนี้ตีไปก่อนครับ ตีเพื่อเอาปลดล็อก skill ให้เร็วที่สุดครับ เอาละตรงนี้ข้ามหน้าต่างกันไปแล้วโดนสาบไปอีกหนึ่งครับไม่สนใจครับ กาลาเทียไล่ตามกันต่อฮะ ปล่อยพลังเพิ่มความเร็วกันมาโอ้โหบอกเลยว่าลายการวิ่งของเขานี่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆฮะสำหรับเมอร์เซนารี่ฮะ ส่วนทีม sup ของเราโดนตบรวบไปหนึ่งฮะ ไล่ตามกันไปแบบยาวๆครับ item หมดเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวรู้กันครับ มี Enchanted อยู่ใกล้ๆฮะตบทิ้งไปก่อนครับ ถ้าปลดล็อก skill เร็วฮะจะมีการรวมร่างของรูปปั้นได้เนี่ยก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง ไล่กันมาฮะจะวางทางด้านของรูปปั้นตรงนี้แล้วจะไม่โดนใคร ราชาฝั่งของเราบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งขั้นด้วยครับถือว่าเราไล่ล่าได้ช้ากว่าปกติครับวางรูปปั้นไปจังหวะนี้ยังไม่โดนนะสำหรับกาลาเทีย ข้ามหน้าต่างตามกันไปแล้วโดนสาบทิ้งไปก่อนครับ เอาละฮะจะต้องไล่กันใหม่ครับโอ้โหถือว่าทีม sup ของเขาสองคนก็ถือว่า sup ได้ดีเหมือนกันครับ ไล่มาตรงนี้เห็นออร่าไกลๆฮะทหารรับจ้าง กาลาเทียเพิ่มพลังเพิ่มความเร็วกันหน่อยครับ เดินมาตรงนี้แล้วจะวางลูกปั้นวางหุ่นกันไปกระแทกไปหนึ่งครับแล้วกระแทกครั้งที่สองแล้วจังหวะนี้บิ๊กพอจะใช้งานแล้วบิ๊กเข้ามาแล้วตีจังหวะนี้แล้วมันไม่โดนครับเอาละฮะเมอร์เซเดอรี่เข้ามาใกล้ๆแล้วโดนตีไปอีกหนึ่งแผลฮะ เท่ากับว่าเจ็บไปสองแล้วครับ ซื้อดวงตาวิเศษแล้วส่องดูฮะ เมอร์เซเดอรี่ฮะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วตีทางด้านของเอชาเต้ไปก่อนครับ ต้องพยายามหาเงินด้วยครับแล้วตรงนี้โดนสาบทิ้งไปอีกหนึ่งครับ วิ่งกันแบบยาวๆครับ ส่วนทางด้านของเมอร์เซเดอรี่ฮะโดนลูกปั้นอีกรอบเดียวเขาจะร่วงแน่นอนครับส่วนเมอร์เซเดอรี่ของเรากำลังจะร่วงฮะเดี๋ยวต้องดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนครับ รอก่อนครับตรงนี้รอล้มแล้วดึงขึ้นมาครับผมเติมเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกสองขีดครับแล้วตรงนี้จะไล่ทางด้านของคิงฝ่ายตรงข้ามกันต่อครับ เห็นออร่าไกลๆฮะทางด้านของตัวไอเทมดวงตาเนี่ยเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆครับ ตรงนี้วางรูปปั้นกันไปยังไม่โดนใครครับแล้วตัวเมอร์เซเดอรี่ฮะวิ่งไกลๆแล้วตรงจังหวะนี้โดนลูกปั้นรวมแล้วโดนกระแทกไปหนึ่งครับบอกเลยว่ากำลังจะร่วงครับแล้วติงในตันมาเกิดขึ้นใกล้ๆฮะมีใครอยู่หรือเปล่าแล้วเจอเอชาเต้ตรงนี้แล้วโดนตบร่วงไปอีกหนึ่งครับจับพิวขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเก้าอี้ไม่ได้ไกลมากครับ การาเทียกำลังจะจับทางด้านของราชาฝ่ายตรงข้ามนั่งเป็นครั้งแรกครับผม จับนั่งมัตตาสั่งกันไปครับรอบแรก เอาละฮะจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าฮะแล้วตรงนี้ฮะวางรูปปั้นเพิ่มเติมกันไปฮะ หรือว่าจะใช้ทางด้านของ skill ปักหมุดก็ได้เหมือนกันฮะคือยืนหน้าเก้าอี้ฮะแล้วปักหมุดไปฮะ จะเห็นว่ามีใครอยู่บริเวณรอบๆแล้ววางรูปปั้นจังหวะนี้ไปหนึ่งไปสองแล้วก็แทงไปหนึ่งครับเอาละฮะเป็นชาร์จเต้กำลังจะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม เดินเข้ามาตรงนี้ตีไปยังไม่โดนครับมีคนข้ามหน้าต่างกันมาสาม สอง หนึ่งแบบเรียบร้อยฮะมีการช่วยกันขึ้นมาฮะซื้อทางด้านของดวงตาวิเศษเห็นนะฮะ มองเห็นออร่าแล้วซื้อดวงตาเพิ่มเติมกันไป แต่วันนี้ไล่ไล่กันมาฮะเดี๋ยวเรารอนิดนึงครับรอ bubble หมดจังหวะนี้แล้วจะวางลูกปั้นแล้วก็แทงได้หรือเปล่าแล้วก็แทงไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ รวบไปสองครับจังหวะนี้สวยงามจริงๆฮะแล้วจับหิ้วขึ้นมาครับ ต้องเปลี่ยนลายเก้าอี้ฮะ มาบริเวณทางด้านของกำแพงแตกใหญ่ครับเดินมาแล้วตรงนี้จะจับวางได้หรือเปล่าแล้วจับดั้งวางมาตรศัพท์เป็นรอบที่สองครับ ซื้อรถคูดาวมาก่อนครับ แล้วตรงนี้ ตินในตัดยังไม่เกิดขึ้นครับ เราวางทางด้านของ skill ปักหมุดได้ฮะ ยังไม่เห็นใครเข้ามาแล้วตินในตัด skill หูเริ่มเข้ามาแล้วฮะรอวิ่งเข้ามาวางรูปปั้นไปหนึ่งวางรูปปั้นไปสองแล้วก็แทงไม่โดน แล้วเอนชาเต็ดกำลังจะเข้ามาช่วยอีกหนึ่งแล้วโดนสาไปก่อนแล้วสำหรับกาลาเทีย แล้วเอนชาเต็ดเข้ามาช่วยทางด้านของนาอีเป็นที่เรียบร้อยไล่ตามกันใหม่ครับ ไล่กันแบบยาวๆโดนสาไปอีกหนึ่งครับผมเห็นออร่ากันอยู่ครับ Mercenary พยายามที่จะหนีสุดชีวิตครับผมแล้วตรงนี้โดนสาปไปอีกแล้วครับโอ้โห ปวดจริงๆนะสำหรับทางด้านของ Enchanted สองคนครับ แล้วรอบนี้บอกไว้เลยฮะถ้าเกิด Mercenary ร่วงเนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วยครับ วิ่งกันมาจะดึงเพื่อนแล้วดึงไม่ได้ฮะคุณหมอมีการรักษาแล้วโดนยิงไปก่อนครับกาลาเทียโดนยิงไปอีกหนึ่งทีครับแล้วจะต้องไล่กันใหม่ครับ เอาละฮะออร่าไม่ได้ไกลจากตำแหน่งที่เราอยู่สักเท่าไหร่ครับ แล้ว skill ตอนนี้บอกเลยว่าเต็มเปี่ยมฮะ ไล่กันมาวางรูปปั้นไปหนึ่งกระแทกไปหนึ่งได้อย่างสวยงามแล้วไล่ตามกันมากระแทกไปสองครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผม เป็น Mercenary ฮะร่วมเป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วยครับมองหาทางด้านของผู้รอดชีวิตคนอื่นกันก่อนครับกระแทกได้หรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ตีไปหนึ่ง เอาละฮะคิงฝั่งเราก็โดนฝ่ายตรงข้ามก็โดนครับ เดินย้อนรอยกลับมาแล้วมีคนอยู่ใกล้ๆฮะ skill blink พร้อมที่จะใช้งานแล้วแหม มีการใช้รัดดีออกไปก่อนครับวางรูปปั้นกันไปกระแทกได้หรือเปล่าครับ อยู่ใกล้ๆอาจจะต้องวัดดวงดึงขึ้นมาก่อนแล้วครับดึงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วโดนสับไปหนึ่งครับแล้วตรงนี้ต้องตีซับไปก่อนครับ Mercenary โดนตีอีกหนึ่งครั้งกำลังจะล่วงอีกหนึ่งรอบครับซื้อรองเท้าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กันหน่อยฮะวางรูปปั้นกระแทกกันไปฮะไม่รู้อีกคนอยู่ไหนแต่จับหิ้วขึ้นมาก่อนครับวิ่งกันแบบยาวๆปล่อยพลังลมตดเพื่อเร่งความเร็วแล้วการวางครั้งนี้จะถือว่าชนะแล้วด้วยครับ แล้วเรียบร้อยครับผมชนะได้อย่างสวยงามครับสำหรับเกมนี้ โอ้โหแล้วตามมาสามอีกหนึ่งรอบครับและนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดฮะ skin ที่ชื่อว่า mary ฮะ skin ของกาลาเทียนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยและวันนี้มีการสุ่มกาชาเกิดขึ้นนะเพื่อนๆสุ่มกาชาได้ตัวละครหรือ skin อะไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ก็จากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel วันนี้ผมน่าจะลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ